โอ้ห้องหนูดีค่ะไม่มีข่าว ดีมากอันนี้ว่าจะชม ไม่มีมันเป็นสิ่งเจ็ด วันพุธค่ะ แต่บางคนเขามีเหตุผลนะเขาเป็นโควิดแล้วหนูก็เป็นความหวังของประเทศชาติแหละรุ่นหนู ต่อไปพวกครูอย่างรุ่นครูก็ค่อยๆค่อยๆไปตามกาลเวลา จบมีคำถามอะไรไหม นะดังนั้นไม่ต้องมาเอ่ยชื่อตัวละครอะไรก็ได้ แต่ครูก็อนุโลมในบางทีที่นะหนูอาจจะไม่ได้สรุปตามนี้เป๊ะแต่มัน
ไม่ค่อยเข้าไปในเกาะ พีจีเนาะ นี่เราต้องเข้าใจ
我想要喝水。
ยิ้มป้อม
โอเคครับผมก็อันนี้นะครับจะเป็นมังงะนะครับทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับผมในการออกไปร้านหนังสือการ์ตูนแถวบ้านวันนี้ของผมนั่นเองนะครับก็จะมีเรื่องแรกครับผมก็จะเป็นเรื่องขบวนการกำมะลอนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็น ผู้แต่งเดียวกับเรื่องแฝด5เนาะซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเขาบอกว่าเป็นคนละแนวเลยนะอันนี้เป็นแนวแอคชั่นนะครับผมที่ผมตามเพราะว่าเขาเพิ่งออกเล่ม2มาเนาะผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะอ่านเล่ม1ก่อนนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามันสนุกเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปตามเล่ม2ต่อนั่นเองเนาะประมาณนี้เนาะเล่มนี้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นเรื่องบันทึกแวมไพร์วานิทัสนะครับผมคือเรื่องนี้เนี่ยมันมีอนิเมะนะครับผมแต่ว่าผมอ่ะไม่รู้อะไรเลยนะครับผมไม่รู้เนื้อเรื่องย่อไม่เคยดูอนิเมะไม่เคยอะไรทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้ผมสะดุดตาเนี่ยก็คือ นี่ครับผม คือรูปเล่มเขาสวยมากนะครับผมดูดินะครับ สวยมากสวยแบบมากๆนะครับคือถ้าไม่บอกนี่คือผมไม่รู้ว่านี่คือสยามนะครับประมาณนี้เนาะเรื่องนี้นะครับ ก็ซื้อมาเพราะว่ารูปเล่มสวยนะครับก็เดี๋ยวจะอ่านเล่ม1เนาะแล้วถ้าเกิดว่า ชอบเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยตามต่อนะครับผมคือผมไม่รู้เลยนะว่ามันคือแนวอะไรบ้างนะครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับหนามากนะเรื่องนี้นะครับโอเคเรื่องต่อไปก็จะเป็นเรื่อง Tokyo Revenger นะครับผมเรื่องนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วเนาะเขาเพิ่งออกเล่มที่17มาเมื่อวันที่20นี้นะครับผมก็เพิ่งมาซื้อวันนี้เนาะวันที่23นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะเล่มต่อนะครับวิบูลย์กิจ130 บาทนะครับ หน้าปกก็จะเป็นอิสนะหรือเปล่า <laughs> จำชื่อไม่ค่อยได้แล้วน่าจะเป็นอิสนะเนาะต่อไปก็เรื่องคุณชายวิปริตกับเมษาวรอบจัดครับผมก็เรื่องนี้ก็ใครๆก็น่าจะเคยอ่านกันมาบ้างอยู่แล้วนะครับผมก็เรื่องนี้มีอนิเมะเนาะภาพอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับแต่ว่าก็ สนุกดีนะเรื่องนี้นะครับผมนางเอกนี่ลุกเก่งโคตรๆนะครับผมเรื่องนี้นะใครชอบนางเอกลุกๆเนี่ยก็เรื่องนี้จัดไปนะครับ เป็นแนวแบบพระเอกมันเขาเรียกว่าอะไรแบบโดนแตะตัวไม่ได้นะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องนายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกนะครับผมเรื่องนี้ของเซนชูเนาะผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเหมือนกันนะครับผมแค่เห็นว่าเขาเพิ่งออกเล่ม3มาเนาะผมก็เลย จัดมา3เล่มนะครับผมลองซื้อมาอ่านดูนะครับเป็นแนวต่างโลกเนาะผมก็ไม่รู้นะว่ามันฮาเลมหรือเปล่านะครับขอให้ไม่ฮาเลมแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคคือผมช่วงนี้ผมดูแนวฮาเลมมาค่อนข้างเยอะนะผมเลยค่อนข้างเอียนแล้วนะครับก็ไม่รู้นะว่าเรื่องนี้จะฮาเลมหรือเปล่านะครับซื้อมา3เล่มเลยนะฮะประมาณนี้นะครับ เล่ม1เล่ม2เล่ม3นะครับ ก็ปก90 บาทนะครับโอเคเรื่องสุดท้ายนะครับผมจะเป็นเรื่อง March นะครับผมหรือก็คือศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะครับผมเรื่องนี้เนาะเป็น มังงะที่ผมว่าดีแบบโคตรโคตรอีกเรื่องนึงเลยนะครับผมเป็นแนวโชเนนจัมป์เนาะใครที่นึกไม่ออกนะว่าเป็นแนวไหนก็คือเป็นแนววันพันแมนเลยนะครับผมเรื่องนี้เนาะคือเป็นวันพันแมนในต่างโลกนะครับผมว่าเอาจริงๆนะเรื่องนี้ผมว่าแม่งกาวกับวันพันแมนอีกนะ <laughs> ผมไม่รู้นะคือผมชอบกับวันพันแมนนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะคือ ผมมองว่าพระเอกเนี่ยมันค่อนข้างเท่นะครับผมก็คือเวลาแม่งแบบเอาจริงเนี่ยคือแม่งเท่มากนะครับเรื่องนี้เนาะ คือผมตอนแรกผมซื้อมาแค่เล่มหนึ่งไงนะฮะกะจะแบบลองอ่านดูก่อนเนาะแล้วค่อยตัดสินใจซื้อเล่มต่อนะครับผมก็เลย นี่เลยครับซื้อมา2 3นะครับ4แล้วก็เล่มสุดท้ายครับผมเล่ม5เนาะเพิ่งออกมานะครับ โอเคก็ถือว่าออกทีอยู่นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะผมมองว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็น่าจะออกเล่ม6แล้วมั้งนะครับผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าถือว่าออกเร็วมากนะเรื่องนี้นะครับ ค่ายนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับผมเรื่องคุณภาพเนาะค่ายเน็ตนะครับผม ดีมากเนาะสำหรับค่ายนี้นะ ราคาปกก็อยู่ที่95 บาทนะครับประมาณนี้นะครับผมมังงะทั้งหมดที่ผมซื้อมานะครับในการออกไปครั้งนี้นะครับโดนไป900กว่าบาทนะครับผมมันลด 10% เนาะโตเกียวแพงสุดเลยนะครับ130 บาทเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยเนาะ โอเคครับผมขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับบ๊ายบาย